วันนี้พามาดูกระดาษ ม้วนสำหรับ ฟูจิ DE100 นะครับ ของผมใช้ ฟูจิ DE100 ผมซื้อมาจากร้าน Dtawan อันนี้ขนาด 6 หน้ากว้าง 6 นิ้วครับ ทีนี้ผมมาลอง ซื้อมาแล้วแบบ ลองใส่ดูเราแบบ มันปริ้นดีมากครับ ตัวนี้ข้างหลังก็จะเป็น มีคำว่า professional นะครับ ผมซื้อช่วงที่มันลดอ่ะได้ประมาณ550 บาท ก็เดี๋ยวจะมาปริ้นให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะปริ้นรูปนี้นะ เนี่ยรูปไอ้วงล้อสี อันนี้ก็ คลิกขวาปริ้นเลยผมไม่ได้ใช้โปรแกรมนะผมโหลดมาจากเว็บไซต์นะครับ Freepik ผมกดปริ้นเลย <laughs> กดคลิกขวาเลย อันนี้ขนาด 6x4 อันนี้คือสีที่ได้นะครับ ผมว่า คือแบบมันสวยมากเลยครับ กระดาษเนี่ย ดีมากๆเลย อันนี้หน้า 6 ข้างหลังก็จะเป็นprofessional แบบนี้ครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่าง ใครสนใจก็อันนี้ซื้อจาก Lazada นะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ